อีกคนต้องใช้เปตะกร้าลำเลียงผู้ป่วยติดเตียงออกมาจากภายในบ้านครับในชุมชนไม้ลุงขนท่ามกลางสิ่งกีดขวางจำนวนมากครับที่ขวางประตูเข้าออกและก็พื้นที่ชั้นหนึ่งยังถูกน้ำท่วมและมีโคลนด้วยครับ ส่วนบนตึกสูงครับต้องส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปโดยใช้รถแบ็คโฮครับแล้วรับตัวผู้ป่วยลงมาก่อนจะส่งต่อให้เรือนำส่งรถกู้ภัยส่งโรงพยาบาลครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาบอกว่าการกู้ภัยขณะนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมากครับและใช้หลายวิธีตามความเหมาะสมของสถานการณ์อุปสรรคก็คือการเข้าถึงผู้ป่วยยากเพราะว่าถูกปิดทางเข้าออกครับ นี่คือใครครับเขาเป็นใครพี่
อ๋อ ผู้ป่วยที่เมื่อเช้าผมเข้าไปเอานะครับ เป็นผู้ป่วยมีทั้งหมด ผู้สูงอายุทั้งหมด3ราย รายหนึ่งนี่เดินได้ทุกอย่าง อีก2รายคือติดเตียง1แล้วก็เบาหวาน1ครับผมติดเตียงนี้เราเอาลงทางล่างนะครับ แล้วก็ ผู้ป่วยที่สามารถเดินได้นี่เอาลงจากแมคโครเอาแมคโครไปยกแล้วก็ลงล่างมันได้ แล้ว2รายนี่ลงล่าง เพื่อเราลุยเข้าไปโคลนประมาณหน้าอกครับ
ครับ
ครับผม รายหนึ่ง
อุปสรรค
อุปสรรคคือข้างล่างคือเป็นโคลนเท่ากับหน้าอก
ครับ
แล้วก็ข้างล่างนี่เก้าอี้อะไรเยอะแยะเลยครับนะครับ
โอเคไป
ครับ
นอกจากภารกิจกู้ภัยครับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพไทยร่วมกับทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิเพชรเกษมครับลำเลียงข้าวกล่องและก็น้ำดื่มส่งให้ผู้ประสบภัยทางอากาศครับโดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณหลังตลาดไม้ลุงขนเกาะทรายตำบลแม่สายเชียงรายครับซึ่งเป็นจุดที่ยังคงมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวเรือของกู้ภัยไม่สามารถลำเลียงอาหารเข้ามาส่งได้นะครับจึงใช้วิธีส่งทางอากาศเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับ รถยนต์หลายสิบคันรถจักรยานยนต์อยู่ในสภาพจมโคลนครับเสียหายหนักเช่นเดียวกันกับบ้านเรือนของประชาชนบริเวณด้านหน้าด่านพรมแดนแม่สายเสียหายจำนวนมากเช่นกันครับ